กินอันเดียวแล้วไปนอนนะอันเดียวนะ รู้เรื่องไหม <laughs>
อ้อนพ่อ
เดี๋ยวไปขอที่แม่นะเอาอันเดียวนะเอาห่อด้วยให้อันเดียวนะ
ขอพ่อ ขอพ่อกินขนมเหรอครับ
อันเดียวแล้วไปนอนเนาะ รู้ละรู้ละเอาที่แม่เนาะ รู้ละอันเดียวนะรู้ละ กินอันเดียวแล้วไปนอนนะ รู้ไหม รู้ละ ไปก่อนแม่ เดี๋ยวไปขอที่แม่แล้วลงไปข้างล่างนะไปนอนนะ รู้ละ เอาที่แม่ไป ที่แม่ เดี๋ยวแม่ให้
อันเดียวแล้วห้ามขออีกนะ
อันเดียวนะ รู้ละรู้ละ
เดี๋ยวถ้าโม่กินเยอะนะโม่จะไม่แข็งแรงหรือเปล่า
เดี๋ยวอ้วนนะ เดี๋ยวเดินไม่ไหว
ใช่เดี๋ยวโม่จะเดินไม่ไหวนะ โม่จะได้อยู่กับพ่อนานๆไง ชิ้นเดียวนะ โอเคไหม โอเคเนาะ
กินเสร็จแล้วไปนอน